สวัสดีครับ freewaredownload.huahinhura.com วันนี้เราจะขอเสนอ วิธีการใช้งานเจาะลึกของโปรแกรมที่มีชื่อว่า Glary Utility นะครับ ตัวนี้ Glary Utility นี่มันเป็นโปรแกรมนะครับประเภท Utility ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ บำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความเร็วการ แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ที่เกิดจากการใช้งานปกตินะครับ การลบนู่นนั่นนี่นะครับ หรือว่าการเพิ่มพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์ด้วยการกวาดไฟล์ขยะออกไปอะไรเงี้ยนะครับ คือโปรแกรมนี้มันมีความสามารถเยอะมาก นะครับ แล้วก็ มันยังไม่เคยได้ทำการแบบว่ามารีวิวแบบเจาะลึกสักทีนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะขอถือโอกาสดีนะครับ ในเวอร์ชัน5 นะครับ มาเพิ่งออกมาใหม่นะครับ ก็เลยจะมาเจาะลึกให้ดูซะก่อนนะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มันจะมีโปรแกรมนี้มันจะมีความพิเศษอยู่อย่างก็คือมันจะมีปุ่มที่เรียกว่า one click management นะครับ ก็คือ พอคุณคลิกทีเดียวเนี่ยนะครับ มันโปรแกรมนี้จะสามารถ คือเรียกว่า เขาเรียกอะไรทำให้ระบบของคุณดีขึ้นได้ภายในคลิกเดียวเลยนะครับ ก็คือ ในตัวนี้มันก็จะมีความสามารถในการ Registry Cleaner ก็คือทำความสะอาด Registry ก็คือเป็นไฟล์ระบบที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งของ Windows นะครับ ก็คือถ้ามีไอ้ไฟล์พวกนี้มากๆเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ Windows เนี่ยทำงานช้าลงนะครับ การกวาดไอ้ไฟล์พวกนี้ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วออกไปเนี่ยทำให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้น ได้จริงๆนะครับ Registry Cleaner System Fix อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจะเป็นการ เขาเรียกอะไร จะเป็นการทำให้เครื่องดีขึ้นนะครับ โดยในคลิกเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองดู นะครับ Scan for issue ก็คือการสแกนเพื่อที่จะหา ปัญหาว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะดูว่าพอเขาสแกนเสร็จเขาก็จะแจ้งขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมี registry นะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยอย่างเราลบโปรแกรมออกเนี่ยนะครับ แต่ Windows เนี่ยเขาจะไม่ลบ registry ออกไปด้วย เพราะเขาถือว่ามันเป็นไฟล์ที่สำคัญนะครับ การลบ registry ผิดพลาดเนี่ยอาจทำให้ระบบโดยรวมทั้งหมดมันเสียหายได้ เขาก็เลยจะเก็บไว้เก็บไว้ พอเก็บไว้เยอะๆ มันก็จะทำให้เครื่องทำงานช้านะครับ แต่ Glary Utility เนี่ยมันสามารถที่จะรู้ได้ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ใช้งานแล้วแน่ๆนะครับ แล้วก็ สแกนเจอแล้วก็ลบได้ นะครับ ตอนนี้ปัญหาผมยังไม่เจอ ผมมีแค่ Registry ที่ไม่ได้ใช้ 200 กว่าอัน แล้วก็มีไฟล์ temp นะครับ เป็นไฟล์ขยะนะครับ อยู่ประมาณเกือบ1กิกะไบต์เอ้ย เกือบ1กิกะไบต์คือ 900 กว่าเมกะไบต์นะครับ เราก็สแกนทีเดียว แล้วเราก็กด repair ไปเลย แค่นี้เอง มันก็ทำให้เครื่องเราเนี่ยทำงานได้ รวดเร็วมากขึ้นแหละ นะครับ อย่างง่ายดายนะครับ นี่คือจุดแข็ง หลักจุดหนึ่งของโปรแกรม Glary Utility นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับ ส่วนอื่น ส่วนหลักๆ มันก็จะมี เดี๋ยวนะ มันจะดูตรงนี้ Advanced Tool นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือทั้งหมดที่มันสามารถทำได้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับ กลุ่ม Clean Up Clean Up and Repair ก็รู้อยู่แล้วก็คือทำความสะอาดนะครับ ล้างข้อมูล ล้างไฟล์ขยะอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมี แยกเป็น Startup Manager ตรงนี้สำคัญนะครับ Startup Manager บางคนเนี่ยชอบโหลดโปรแกรมนู่นนั่นนี่มันลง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  แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันช้าลงช้าลง เพราะว่าโปรแกรมบางตัวเนี่ยนะครับ มันมาฝังตัวอยู่ใน Startup ก็คือพอเปิด Windows ปุ๊บ มันก็รันขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างอันเนี้ย ผมเคยลงอะไรไว้ว่าไอ้ Acrobat Reader นะครับ พอลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลา นะครับ พอเปิดเครื่องมาปุ๊บมันก็จะอัปเดตอัปเดต คือมันอัปเดตไม่พอแถมมันยังดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่มาให้เสร็จสรรพเลยนะครับ <laughs> ก็ทำให้อินเทอร์เน็ตอยู่ดีๆทำไมเน็ตเราช้าลงช้าลงนะครับ เราก็สามารถที่เข้ามาตรวจสอบตรงนี้ได้ว่าเอ้ยมันมีอะไรที่รันอยู่แล้วแบบทำให้เครื่องเราช้าลง เราก็สามารถที่จะเลือกปิดได้เลย นะครับ มันจะมีแบ่งเป็นส่วนย่อยๆดังนี้นะครับ ก็คือ Startup เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมที่รันตัวเองขึ้นมานะครับ มันก็จะมี โปรแกรมที่ใช้งานอยู่ประจำ Snagit Steam อะไรเงี้ยก็คือพวกนี้ปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้งาน นะครับไอตัวที่ไม่ใช้เราก็สั่งปิดได้อย่างไอตัวเนี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เขาก็จะมี rate ของโปรแกรมให้ว่าไอตัวเนี้ยความสำคัญแค่ 2 ดาวเอง นะครับ ปิดไปสิ จะเปิดไว้ทำไม Google Monitor Utility อะไรเงี้ยนะครับ มี เนี่ยมี rate ความสำคัญให้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ นะหมายถึง useful หมายถึง ความสำคัญในการใช้งานอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันน้อยๆก็ปิดไปนะครับ มันก็จะบอกว่าเออเนี่ย ก็ประหยัดเวลาในการบูตไปได้ 27 วินาทีนะครับ แล้วก็มีschedule นะครับ ก็คือไอ้โปรแกรมพวกนี้จะรันขึ้นมาตามเวลาเนี่ยนะครับ อย่างไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยชอบโผล่มาตลอดเวลาเลยนะครับ Adobe Acrobat Update Task เนี่ยนะครับชอบโผล่มาตลอดเนี่ยผมก็ปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่โผล่มากวนใจอีกแล้ว นะครับ แล้วก็มี อื่นๆนะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับที่ต้องรันขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก service ต่างๆ เป็นไฟล์แอนตี้ไวรัสหรือ อัปเดตของ driver ต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าอันไหนเราไม่แน่ใจเราไม่ชัวร์ว่าเราต้องใช้งานเราก็เปิดไว้ก่อน นะครับ อันไหนถ้าเราชัวร์ว่าเราไม่ต้องใช้เราก็ปิดไปนะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการบูต นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็น Startup Manager นะครับ ส่วนต่อมา Disk Defrag Disk Defrag ตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ยังคงใช้งานฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนอยู่นะครับ หรือคุณใช้ แบบ SSD ก็ตามนะครับ Disk Defrag ก็คือการจัดเรียงข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้มัน เขาเรียกว่าให้มันมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เช่น สมมติคุณมีข้อมูลอยู่ 5 เมกะไบต์ใช่ไหมครับ ในกรณีที่ ในกรณีที่ฮาร์ดดิสก์ของคุณเนี่ยมีพื้นที่ว่างไม่พอเนี่ย5เมกะไบต์เนี่ยสมมติช่องแรกมันเหลืออยู่3เมกะไบต์นะครับแล้วก็ไม่ว่างยาวไปเลย จนกระทั่งถึงช่องที่ 20 21เนี่ยเราก็เจอพื้นที่ว่างอีก2เมกะไบต์นะครับ เวลาฮาร์ดดิสก์เขียนข้อมูลก็คือมันจะเขียนไล่ให้เต็มก่อน เช่น เขียนอัน 3 ให้เต็มก่อน แล้วก็ไปหาพื้นที่ที่เหลืออีก 2 เพื่อที่จะเขียนที่เหลือ ลงไปให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลในชุดเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ปกติเนี่ยก็คือ ถ้าเราใช้งานไปนานๆมันก็จะกระจัดกระจาย เพราะว่าเรามีเขียนมีลบมีลบมีเขียนพื้นที่ว่างกับพื้นที่เก็บข้อมูลมันก็จะอยู่กระจัดกระจายกันถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลา เราเรียกใช้ข้อมูลเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันจะต้องวิ่งหาข้อมูล นะครับ วิ่งหาข้อมูลจากจุด A1 อ่ะสมมติอยู่ A1 A2 อ่ะแล้วไอ้ข้อมูลส่วนที่เหลือไปอยู่ A20 A30 มันก็ต้องกระโดดข้ามไอ้พื้นที่ที่มีข้อมูลอื่นอยู่แล้วเนี่ยไปอ่านที่ A20 A30 นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมเวลาคอมพิวเตอร์คุณใช้งานไปสักระยะหนึ่งมันจะช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะครับ การใช้คำสั่ง disk defrag ก็คือการ จัดเรียงข้อมูลนะครับ ง่ายๆ คือการจัดเรียงข้อมูลในกลุ่มเดียวกันให้มาอยู่ติดกันให้หมดนะครับ อย่างเมื่อกี้อันนี้ผมจัดเรียงไปแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ไอ้ hard disk drive D ของผมเนี่ยก็คือข้อมูลในกลุ่มเดียวกันมันจะอยู่เรียงกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้การอ่านข้อมูลและการเขียนข้อมูลในฮาร์ดดิสก์เร็วขึ้น นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้คุณทำกับ ฮาร์ดดิสก์ประเภท SSD นะครับ เพราะว่า SSD เนี่ยโดยปกติเขาก็จะมีความสามารถนี้ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะสามารถจัดเรียงข้อมูลได้เองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ว่าทำก็ไม่เสียหายนะครับ ก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ว่าในจานหมุนเนี่ยถ้าทำเนี่ยคุณจะเห็นผลชัดมาก นะครับ อันนี้ก็คือ disk defrag นะครับ memory optimize นะครับ ตัวนี้ ถ้าคุณเป็นระดับ advanced user จริงๆ ผมก็ แนะนำให้ใช้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่ามันจะมีผลเสียบางอย่าง นะครับ ถ้าคุณไม่รู้นะ อย่างตัวนี้ก็คือ Memory Optimize เนี่ยมันจะมีความสามารถในการที่เรียกว่าการเคลียร์ค่าหน่วยความจำ นะครับ หรือถ้าเครื่องคุณมีแรมเยอะๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์มันนะครับ ก็คือ ถ้าเรากดเนี่ย ถ้าเรากดตัวนี้ที ถ้าเรากด optimize ทีหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะทำการลบไฟล์ที่ไม่ได้ใช้แล้วในหน่วยความจำออกไป ก็คือเหมือนกับเรามันเคยโหลดอะไรมาแล้วมันค้างไว้อยู่ในแรมมันก็จะลบทิ้งไป นะครับทำให้เหลือพื้นที่แรมมากขึ้นนะครับ แต่มันจะมีปัญหาอยู่อย่างคือ ถ้าคุณกำลัง write CD อยู่ นะครับ write CD write DVD อะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ โปรแกรมพวก write CD เนี่ยมันจะเก็บ buffer ไว้ในแรมนะครับ แล้วถ้าคุณมากด optimize ตอนนั้นนะครับคุณเห็นเอ้ยแรมหมดเว้ย <laughs> กด optimize เงี้ย มันจะทำให้การ write แผ่นของคุณพังไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันนี้ห้ามใช้ระหว่าง write CD อ่ะง่ายๆอ่ะนะครับ นี่คือข้อเสีย ข้อเดียวของมันนะครับ คือเขาไม่ได้แจ้งไว้ว่า คุณห้ามมาทำการ write CD ตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ว่าอย่า optimize หน่วยความจำ นะครับ ในขณะที่คุณกำลัง write CD อยู่ นะครับ มันจะทำให้แผ่นคุณเสียแล้วผมลองมาหลายทีแล้ว <laughs> นะครับ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่มีใครสอนได้นอกจากคุณจะเจอด้วยตัวเอง นะครับ ก็แต่ถ้าใช้งานปกติแล้วก็เครื่องคุณแรมน้อยถ้าอย่างเป็น Ultrabook หรือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ แรมสัก2กิก4กิกอะไรเงี้ยนะครับ ฟังก์ชันนี้จะดีจะช่วยให้คุณ เรียกหน่วยความจำกลับคืนมาได้โดยไม่จำเป็นต้อง restart เครื่องใหม่ นะครับ ก็ดีอยู่ นะครับ ใช้ได้ทีเดียว นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเล่า Registry Defrag นะครับ พวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ พวกไฟล์ระบบตัวนี้ก็ ไม่จำเป็นที่จะไปยุ่งกับมัน เพราะ Registry ขนาดมันไม่ได้เยอะมากขนาดที่จะต้องมานั่ง defrag กัน แต่เขาก็มีไว้ให้ มันก็เป็นเรื่องดี นะครับ ก็เป็นดี ก็นานๆใช้ทีก็ได้ นะครับ Check disk นะครับ อันนี้เอาไว้เช็คพวก เขาเรียกอะไรนะ ความเสียหายต่างๆนะครับ เช็คว่า มันอยู่ใน สภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเหมือนกับเช็ค bad sector อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ซ่อมได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าสมมติฮาร์ดดิสก์คุณไม่ได้มีอาการผิดปกติอย่างแก๊ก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 อะไรเงี้ยนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้งานก็ได้นะครับ ก็มี Driver Manager อันนี้ก็เอาไว้สำหรับจัดการ Driver ต่างๆนะครับ ใช้ในการ Backup ก็ได้นะครับ ก็คือ Backup ไฟล์ Driver ที่เราลงไว้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ มันจะออกมาเป็นไฟล์ ไม่ใช่ไฟล์ Setup นะครับ แต่เป็นไฟล์ Driver เพียวๆเลยนะครับ เวลาติดตั้งก็ต้องใช้เทคนิคในการติดตั้งนิดหนึ่งมันก็ยากอยู่นะครับ ทางที่ดีก็คือแผ่น Driver เนี่ย ถ้าคุณได้มาแต่แรกเนี่ยคุณเก็บไว้ดีๆนะครับ หรือคุณ copy ลง hard disk ไว้ดีกว่า นะครับ อันนี้จะเป็นการ backup driver ที่ดีที่สุดนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่ง backup แบบนี้ทีหลังมันลงยุ่งยาก นะครับ แล้วก็เช็คซอฟต์แวร์อัปเดตได้ นะครับ อันนี้คือหมวดแรกหมวดเดียวนะครับ Disk Clean Up นะครับ เออไม่ใช่สิ อันนี้ Optimize <laughs> นะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ Privacy and Security นะครับ หมวดนี้จะเป็นหมวดที่เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็คือจะเป็นเอาไว้ใช้ในการลบไฟล์ที่มีลักษณะของการเก็บข้อมูลต่างๆของเรา เช่น อินเทอร์เน็ตคุกกี้นะครับ พวกคุกกี้เนี่ยนะครับ อย่างเราเข้าเน็ตเข้าเว็บบางเว็บนี่มันจะมีการฝังคุกกี้ไว้นะครับ คุกกี้ก็คือเป็นไฟล์เล็กๆที่เอาไว้เก็บข้อมูลผู้ใช้ เช่น เคยเข้าเว็บอะไร คลิกโฆษณาอะไรอะไรเงี้ยนะครับ นะอย่างเงี้ยคือมันเป็นข้อมูลส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆของเราที่เบราว์เซอร์มันพยายามเก็บเอาไว้นะครับ คือจริงๆไม่ใช่เบราว์เซอร์หรอกจะเป็นเว็บไซต์นะครับเขาจะเขียนคุกกี้ขึ้นมาเพื่อมาฝังในเบราว์เซอร์ของเราว่าเราใช้งานอะไรบ้างนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยบางอย่างมันก็ดี บางอย่างมันก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้เจ้าของเว็บเนี่ยเขารู้ว่าเรามีพฤติกรรมยังไง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการยิงโฆษณามาหาเรานะครับ ซึ่งมันก็สร้างความน่ารำคาญนะครับ เราก็สามารถที่จะล้างไอ้ไฟล์พวกนี้ออกมาได้นะครับ แต่ว่าไอ้ ความสามารถพวกนี้นะครับ คือมันจะไปอยู่ในส่วนของ one click management แหละนะครับ ก็คือถ้าคุณไปคลิกตรงนู้นทีเดียวเนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้งานตรงนี้อีก เพราะว่า มันจะมีบางส่วนของ privacy ที่ลบไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติคุณมาฝืนลบมันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในการทำงานได้นะครับ หมวดนี้ก็ ทิ้งมันไว้เฉยๆนะครับ ก็นานๆก็เข้ามาดูทีหนึ่งนะครับว่า มีไฟล์มีอะไรไหมนะครับ แล้วก็ไปจัดการในส่วนของ One Click Management จะดีที่สุด นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีอะไรอย่าง File and Folder นะครับ ก็จะมีจัดการไฟล์ นะครับ Disk Space Analysis นี่อะไร ก็ดูพื้นที่นะครับว่ามีแต่ละไดรฟ์มีพื้นที่เท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะไรนี้เป็นต้น นะครับ ก็มาดูข้อมูล ต่างๆของไดรฟ์ของเรากัน นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นการดูข้อมูล ใน ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ แล้วก็ System Tool System Tool ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ หัวข้อแรกก็ System Information ก็คือ ข้อมูลของเครื่องของเราว่ามีอะไร นะครับ ก็จะมี นะครับบอก CPU บอกจำนวนแรมบอกการ์ดจอ บอกระบบปฏิบัติการที่ใช้อยู่นะครับ ก็ ให้รายละเอียดนะครับ ค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวนะครับสำหรับ หัวข้อ System Tool ตัวนี้นะ Backup Registry ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่กลัวว่าเครื่องมีปัญหาทีหลัง แต่ว่า ถ้าเครื่องมีปัญหาก็ format ลงใหม่เถอะนะครับ แต่ว่า อันนี้เอาไว้สำหรับ ฉุกเฉินนะครับ แต่ก็ดีก็ทำไว้ก็ดีนะครับ Registry Backup เนี่ยนะครับ มันช่วยได้นะครับ เหมือนกับเราทำเขาเรียกอะไรนะใน Windows อ่ะที่มี เขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกับ checkpoint System Checkpoint นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือ ทำไว้ก็ดีนะครับ ให้เปิดไว้ เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เครื่องมีปัญหาแบบเล็ก ๆ น้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะ restore checkpoint มาแล้วทำให้เครื่องกลับมาทำงานได้แบบปกตินะครับ มันก็ดีกว่ามานั่งลง Windows ใหม่นะครับ ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง นะครับ ก็ทำไว้ไม่เสียหายเปลืองพื้นที่เล็กน้อยเท่านั้น นะครับ Repair System File นะครับ สามารถที่จะซ่อมไฟล์ระบบได้นะครับ ตรงฟังก์ชันนี้นะครับ ในกรณีที่เครื่องคุณมีปัญหา แต่ว่ายังเข้า Windows ได้ก็ ลองมา repair กันตรงนี้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ Backup ตรงนี้คงไม่จำเป็น นะครับ นะครับ ก็คือนี่ก็คือความสามารถหลักๆของ ทั้งหมดนะครับของ Glary Utility นะครับที่เรารวบรวมมานะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดโปรแกรมที่ดีมากๆนะครับ ที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาได้ทั้งปัญหาเบื้องต้นเล็กๆ น้อยๆ จนถึงปัญหาระดับกลาง รวมไปถึงการช่วยรักษาความปลอดภัย ในข้อมูลของคุณนะครับทำให้ คุณปลอดภัยจากการถูกแฮกถูกแคร็กจากพวก คุกกี้นะครับ หรือมัลแวร์บางอย่างก็สามารถที่จะป้องกันได้นะครับ ก็โหลดติดเครื่องไว้ครับ ไม่เสียหายนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็คือและนี่ก็คือ ทั้งหมดนะครับของโปรแกรมนี้นะครับ Glary Utility นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย นะครับอ่ะการรีวิววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ